สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้จอยมีไอเทมดีๆ มานำเสนอค่ะ เทศกาลปีใหม่กำลังจะมาถึง เรามาจัดเซ็ทเครื่องเขียนด้วยไอเทมสุดน่ารักน่าใช้ไว้ใช้ฟินๆต้อนรับสิ่งดีๆกันค่ะ นอกจากนี้เราก็สามารถจัดชุดเซ็ทเครื่องเขียนสำหรับเป็นของขวัญปีใหม่ที่จะถึงนี้ให้กับคนพิเศษได้อีก ไอเดียไอเทมเครื่องเขียนที่ว่าจะมีอะไรบ้าง จะน่ารักน่าใช้ขนาดไหน ไปดูกันเลยจ้า ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มที่กระเป๋าดินสอกันก่อนเลย ที่นำมาฝากจะเป็นลายน่ารักน่ารัก สอง ปากกาไฮไลท์ โทนสีพาสเทล สวย หวานละมุนมาก สาม โพสต์อิทสีสดใสให้ใจเบิกบาน โพสต์อิทสีพื้นแบบเบสิกที่ทุกคนต้องมี สี่ ปากกาหลายสีช่วยเพิ่มความจำ ปากกาลายน่ารักจากตัวการ์ตูนมีแล้วฟินสุดๆ ปากกาสีฟุ้งฟิ้งมาก ปากกาหัวเล็กใช้เขียนหรือระบายก็ได้ ห้า กรรไกรแฟนซี กรรไกรพกพาให้ตัดสนุกดีไซน์มุ้งมิ้งควรมีไว้นะ หก สมุดโน้ต สมุดจดแบบมีเส้น คลาสสิกเขียนง่าย สมุดไร้เส้นสามารถวาดรูปหรือเขียนตรงไหนก็ได้ สมุด planner ไว้จดกิจกรรมต่างๆ วางแผนเป้าหมาย จดบันทึกเรื่องราวต่างๆ และมาถึงไอเทมที่เจ็ดของเรา สติกเกอร์สุดน่ารัก เอาไว้ตกแต่ง ติดปุ๊บ ว้าวว้าวน่ารักอ่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับไอเทมเครื่องเขียนที่จอยนำมาฝาก ค่ะ และนี่ก็คือไอเทมเครื่องเขียนในแบบน่ารักน่าใช้ที่จอยนำมาฝาก เหมาะสำหรับมอบเป็นของขวัญให้กับคนรอบข้าง คนพิเศษของเราจะช่วยเพิ่มสีสันใหม่ๆต้อนรับปีใหม่ ช่วยให้การเรียนการทำงานของเรามีความสุขเพิ่มขึ้นไปอีก ฟินเลย ค่ะ และก่อนจากกันในคลิปนี้อยากจะบอกว่า ชอบช่วยแชร์ด้วยนะคะ และจอยขอตัวลาไปก่อน จะไปช็อปไอเทมน่ารักน่ารักแบบนี้บ้างค่ะ บ๊ายบาย